ไหว้ขอพรวันทีกงแซที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากง สามย่านบรรทัดทอง หรือชุมชนสวนหลวงเก่า ศาลเจ้าที่นี่เป็นศาลเจ้าเก่าแก่แล้วนะคะ วันทีกงแซก็คือวันประสูติของเทพยดาฟ้าดิน จะอยู่ในช่วงหลังตรุษจีนค่ะ
มีทั้งหมดเจ็ด
วันนี้เรามาไหว้ขอพรถือเป็นวันดีๆ
จุดที่หนึ่งฟ้าดิน
ที่จะไหว้ให้
ธูปเทียนต่อจากตะเกียงใหญ่นะครับ
เฮงๆปังๆดังๆรวยๆรับปีงูกันนะคะ ขอให้ทุกครอบครัวมีแต่ความสุข พบแต่สิ่งดีๆ เงินทองไหลมาเทมา การงานการเงินมั่งคั่งเหลือเฟือ สุขภาพแข็งแรงสดใส ที่นี่นะคะ เกดเองก็มาไหว้อยู่หลายๆ ครั้ง เพราะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ สมัยชุมชนสวนหลวงค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาบูรณะใหม่ ทำใหม่แถวบรรทัดทองนะคะ ใครผ่านมาก็มากราบไหว้ได้ขอพรได้ค่ะ วันนี้ก็มีทั้งไหว้ถวายพวงมาลัยด้วย จุดเทียนแล้วก็ถวายเงินนะคะถวายซองแดงแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงให้ชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วง ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ก็ขอส่งความสุขแล้วก็ผลบุญดีๆ ให้กับทุกๆคนด้วย เห็นไหมคะตรงนั้นมีงิ้วด้วยนะคะ มีงิ้วถวายท่านด้วย ตรงนี้ค่ะ เราก็นั่งดูงิ้วกันสักพักหนึ่งงิ้วที่แสดงได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นงิ้วแต้จิ๋วค่ะ ก็ส่งบุญส่งความดีความสุขต่างๆ ในคืนนี้ให้กับทุกๆครอบครัวด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆคนค่ะ